พักผ่อนหย่อนใจด้วยการค้าขายดีกว่า armamaru คาเทลโอเคแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมว่าผมจะต้องจัดระเบียบใหม่หมดเลยคือผมจะจัด ระเบียบไอ้ตรงเนี้ยใหม่หมด คือผมเพิ่งสังเกตเห็นอย่างหนึ่งว่ามันมีรูตรงเนี้ยซึ่งไอ้สายเนี้ยมันจะน่าจะทะลุข้างคุณผู้ชมไม่ใช่เกมเก็บขยะ simulator นะคุณผู้ชมแต่พี่เป็นโรคจิต พี่เห็นพวกนี้มากไม่ได้พี่เห็นแล้วพี่รู้สึกหงุดหงิดว่ะไม่มีใครเป็นเหรอวะ เห็นขยะเกลื่อนพื้นแล้วแบบมันอยากเก็บอ่ะ โอ้โหของมันแน่นว่ะที่นี่เดี๋ยว ไอ้ตู้นี้ก็เกะกะ เตียงนี้ก็เกะกะเฮ้ย เอาเตียงมาไว้นี่เลยได้ปะ จบ แล้วตู้นั้นแทรกจบ คุณผู้ชมหลายคนอาจจะไม่เข้าใจหรอกว่าการที่แบบเฮีย เราจัดให้เกมมันเป็นสัดส่วนได้นี่มันสวรรค์แค่ไหน เป็นทางนี้ปุ๊บก๊อกน้ำ3ขอก๊อกน้ำขอก๊อกน้ำ ตัวก๊อกน้ำปึก1ปึก2 3โอเค อ้วปุ๊บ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  เดินมานี่ปุ๊บระบบนี้ปุ๊บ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 ผมเดินมาเช็คของโอเค ทุกสิ่งอย่างไอ้พวกเร่งพืชเร่งผลทั้งหลายแหล่แล้วก็ดิน รดน้ำผมไม่ได้ใช้แล้วนะเนี่ยเอาจริง เพราะผมใช้ตัว sprinkle หมดตัวตัดพืชอะไรอยู่ที่นี่โอเค OG Kush เอาโซไปให้นี่ขายดีกว่า เฮ้ยขายโซให้หน่อยเด้ ขายโซให้หน่อยได้ปะ เบนจิ กวนว่ะ ขาย โซให้หน่อย จัดไปเพื่อน ของที่นี่ผมไม่มีอะไรใช่ไหม เหลืออะไรอีก คุช ที่ผสม ผมต้องมาผสมที่นี่เหรอ ก็โอเคนะ เพราะว่าร้านค้าอีกนู่นมันก็อยู่ใกล้กับไอ้ตรงนี้พอดี เอ๊ะ ผมจะเอา flu เฮ้ยยาแก้ flu medicine นี่มันยาแก้นี่อ๋อแก้ป่วยนั้นหรอวะ เอามา20เลย ลอง แค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วว่ะOG Kush พัว เอาพัวไปใส่เหอะ เฮ้ยเอาว่ะ flu นี่มันคือไข้หวัดใหญ่ป่ะวะ เฮีย flu คืออะไรไข้หวัดใหญ่วะยาแก้ไข้หวัดใหญ่วะ banana คำ banana คำ sedate กับ bright eye bright eye คือตาจะสว่างเหรอแต่ sedate คืออะไรวะ sedate ใจเย็นเหรอเย็ดเค โอ้โห คือผมตาเรืองแสงเลยอะ โอ้โห ผมชอบให้คนตาสว่างนะ คือใครมันจะมาพูดว่าตาดงตาแดงไม่ใช่ ดอกของผมนี่ตาสว่าง ทำการค้าขายดีกว่า เฮียดอกนี้มันดีจริงๆ โอ้โห58มันน้อยไปเปล่า80ผมตั้งราคาเริ่มต้น80เฮีย additive เนี่ย25เองเหรอ คนไม่ค่อยติดเหรอวะตัวนี้ ยังสว่างอยู่วะโอ้โห ไอ้เหี้ย feeling ไอ้เหี้ยนี่เลยอะ ยาสปีดอะ โอ้โห พี่ชาย ชอบจริง น่าจะเป็น400แล้วล่ะ แต่คุ้มนะ ผมว่าเกมนี้เล่นคุ้มนะ แต่แล้วแต่ชอบ ทำได้ถึง 10,000 ไม่เลวเลยนะ ยังไงซะพอใกล้ๆเนี่ย นายจะต้องเริ่มผลิตสิ่งที่เรียกว่าเม็ดแล้วนะ แต่ก่อนอื่นนายต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะของที่ดีที่สุดที่นายต้องการเนี่ยที่อยู่ที่ warehouse เป็นจุดที่เห็นได้ตามท้องถิ่นทั่วไปเลย
พี่ผมอยากเล่น
และก็เป็นสถานที่ที่นายทำธุรกิจก็เหมือนกับของฉันนะ
พี่ชายอังกฤษพอได้สินะ
พอได้ครับพอได้ครับ แค่แปลพอเข้าใจครับเฮียมี weapon specialized equipment ด้วยเหรออุ้ยเฮียมีคนงานด้วย นะที่ของแจ่มมากมาย อะไรอิฐก้อนใหญ่ๆอยู่หลังร้านเหล้าอย่างนั้นเหรอ มุ่งตรงไปทางใต้ ถ้าเกิดว่าโมซี่ไม่รู้แปลว่าอะไร your way in อ๋อหาทางเข้าไปให้ได้ แล้วก็จำเอาไว้ว่า คือก่อนที่จะเข้าไปได้นี่คือนายต้องสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองพอสมควรสบายลุง บานาน่าคัมเหรอ ขอเพิ่ม330ได้ปะล่ะ เดี๋ยวส่งให้ มันต้องอย่างนี้ดิเพื่อน ผมก็ไม่อยากจะคิดนะว่าเกมแบบนี้สนุก คือถ้าเราตัดเรื่องของความที่มันเป็นแบบว่าเอาความผิดกฎหมายอะเราพูดกันตามตรงนะคุณผู้ชม คือถ้าตัดเรื่องของความผิดกฎหมายไปเกมนี้แล้วถ้าเกิดมันเป็นอย่างอื่นได้อะเฮียไม่ธรรมดานะเว้ยเกมเนี้ย กล้วยมาส่งครับกล้วย เอากล้วยมาส่งที่ท่าเรือครับ มีใครจะเอากล้วยนะฮะเมื่อกี้โอ้ยังไม่มาเลยลูกค้า นายต้องการกล้วยใช่ปะ จัดไปบานาน่าคำกล้วยไป3เพื่อน บอกเลยว่ากล้วยของดี ถึงทุกราย บานาน่าคำแม่งตามีแสง กูเห็นขยะไม่ได้อีกเกมเฮียเกมเฮียนี่พี่โรคจิตว่ะพี่เห็นขยะไม่ได้พี่หงุดหงิด โหในใช้ OG อยู่อ่ะเพื่อน เดี๋ยวนี้เขากล้วยแล้ว OG มันแค่แบบแดงเยิ้มอ่ะ ตึกนี้นี่ทางเข้าเนี่ย เฮ้ยผมเข้าไปได้ป่ะเฮ้ยเข้าไปได้สิเจ้านายบอกฉันแล้วเกี่ยวกับเรื่องของนายนะยังไงนายเข้ามาได้ตลอดเลยแหละแต่ว่าต้องรอจนถึง6 PM 6 PM มันคือ6โมงเช้าหรือเย็นวะ6โมงเย็นอ่ะนะอ๋อมันเปิด6โมงเย็นบานาน่าคำอันเดียวโอ้โห ขอชาร์จ115นะบานาน่าของดี บานาน่าของดีเดี๋ยวไปส่งให้ ไหน ทาโก้ทิกเกอร์ โอ้โหบานาน่าของผมมันของดีจริงๆคุณผู้ชมคนปัญหากันให้ควักรุ่นนี้
ตาเยอะเอ้ย
อุ้ยบานาน่าตาไม่เยอะครับน้องชาย บานาน่าตาเยอะมันง่ายไป เพราะว่าถ้าของมันดีจริงๆอ่ะ ตามันต้องเรืองแสงว่ะน้องชาย โชว์ไปดิ บานาน่าตาเรืองแสง <laughs> เห็นมีอยู่แต่ผมไม่ได้ทำบาวอ่ะไอ้เหี้ยตำรวจ เหี้ยกูโลกทุกครั้งเลยว่ะเหี้ยมึงเหี้ยชีวิตกูทำไมกูต้องโลกกับตำรวจขนาดนี้ โอ้โหเมล็ดพันธุ์สวยงามนะครับ ทุกต้นนะครับผ่านการคัดสรรนะฮะ จากทางเราเป็นอย่างดีเหี้ยกูแลภูมิใจว่ะ
เฮ้ยธุรดิตสีเขียว
ของดีไม่ใช่ ผมทำธุรกิจอะ
บานาน่าคำคือไรพี่ 555
ทีสิทธิ์ บานาน่าคำก็คือกล้วยน้ำกล้วยนะครับขอใช้คำว่าน้ำกล้วยตามจะออกแสง ตามจะเรืองแสงอะน้องชาย เนี่ยคือบานาน่าคำเนี่ยนะก็ถึงตอนนี้ก็ยังเรืองแสงนะฮะ
น้ำกล้วย 5,555
น้ำกล้วยนะครับโอ้ยเฮียใครช่วยกรุณาเก็บขยะหน้าร้านมึงออกไปหน่อยวะ ผมหาโซดีเซลเนี่ยผมเอาโซดีเซลกับน้ำยาบ้วนปากก่อน ผมส่งไม่ยังวะ อ่ะโอเค แบบสดชื่น ใครเดินอยู่หน้าห้องวะ เดินจังเลย
พอมาครับ
สดชื่น
สดชื่นครับ
พอสอมอเสร็จต้องลองก่อนขาย
มันต้องเช็คครับสวัสดี50กว่าคนด้วยฮะ มันต้องลองก่อนครับ ระหว่างนี้เราก็ขออนุญาตเทสของกันนะครับ Extreme Punch อย่างนั้นเหรอ อุ้ยใครยิงกันวะ ไหนดูเซ อ๋อ <laughs> แต่ใครที่อยากจะโกนผมนะครับสูตรนี้ก็ดีเหมือนกัน แฟตคำแฟตคำ
สูตรแบบตื่นทั้งวัน
คำของน้องอ้วนอย่างนั้นเหรอ เทสสิ คำของน้องอ้วน <laughs> ประสิทธิภาพต่างกันตรงที่แบบ ฮะ
ตา 5555
ว่าไง โฟกัสนะ <laughs> ต้องโฟกัสนะโอ้ยผมว่า
เฮ้ยทำไมอยากทำงานแบบนี้วะ
ร่างกายคุณเป็นไรวะชีวิตจริงอย่าไปทำไม่ใช่ เกมอย่างเดียวครับโยพี่ชาย อ๋อนี่ไง เชดเค weapons เอาละว่ะคุณผู้ชมได้เวลาแบบ เฮ้ยจะหาอะไรป้องกันตัวเองหรือเปล่า
ถ้าทำจริงผมเข้าไปนอนในคุกละ
นายนะมานี่แหละมีของอะไรป่ะ ของตีใกล้ตีไกลมีหมดเอ้ยนี่ของพวกนี้ถูกกฎหมายเปล่ายากก็กลางๆนะครับ อาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้าง แต่ผมสปาร์ต้าก็ดีนะ
เผลอๆโดนหน่วมนาในคุก55
ไม่ดีหรอก ออสการ์สวัสดีโอ้ยนายกินตัวดีนะฮะ ไม่ใช่หรอกผมน่ะคือออสการ์นะก็แค่อยากจะเป็นเพื่อนด้วยเท่านั้นแหละ ถ้าเกิดอยากจะได้ ของใหม่ๆหรือ supply เนี่ยยังไงบอกออสการ์ได้เลยนะครับแล้วคุณมีอะไรบ้างอ่ะ
สายเขียวถูกใจเกมนี้
มีออสการ์ special supply กับ equipment ยังไงแล้วอ๋อโอเคแล้วตกลงมีอะไรล่ะ อ๋ออุ้ย acid เฮีย LED glow light pack station แบบ750 mix station chemistry
สายเขียวยิ้มทั้งวัน
ไอสัตว์ไม่มีแลบ ไอ โอ้โหแย่แล้วว่ะคุณผู้ชม Chemistry Station is time to
ถ้า โดนจับติดคุกไหมเกมนี้
cook ไม่ครับ มันเป็นเกมไงครับ
เอาไว้ทำน้ำแข็ง
Is cook โอ้แมนนี่โอ้ เด็กใหม่เหรอ ใช่ครับก็ชื่อแมนนี่นะ เป็น local fixer ถ้าเกิดว่านายอยากจะจ้างคนงานเราคุยกับฉันในคุกเมื่อ ต่อคนนี้เท่าไหร่ครับ ก็อยู่ที่ความสามารถของเขานะทำความสะอาดแพ็คของก็จะค่อนข้างถูกหน่อยโอเคถ้าเกิดว่าผมอยากจะได้คน แพ็คอะครับ sweatshop เฮีย ผมได้คนงานใช่ไหมหรือมันต้องไปทำที่ห้องวะ รำคาญตำรวจ ไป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 อย่ามายุ่ง ไป อย่ามายุ่งตำรวจ
กดใส่กันครับ
ไปทำกับคนที่เข้าจาง
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้ขอดีตำรวจแป๊บ วุ่นวายจังเลยอ่ะ
ตำรวจอย่ายุ่งนะ
วุ่นวาย ตำรวจวุ่นวาย นี่หรือเปล่า คุณเควินเปล่า ถูกปะเนี่ยผมทำถูกอ๋อถูกแล้วโอเคเควินเดวิส ได้ bed แล้ว assign station โอ้โหต้องมาเลือก station ให้ แพ็คแล้วก็เอามาไว้ในอ๋อ ละไอหมอนี่ทำงานละ เฮีย งานแค่นี้วันละ200 ดอลเหรอวะ โอ้โห เกินไปนะกูไม่ใช่ละเฮียมึงต้มกูละ มึงต้มกูแล้วแหละเฮียมึง ไม่จริงละ เฮ้ทำงานสายนี้คืออ๋อมันมีค่าแบบประกันความเสี่ยงอย่างนี้หรือเปล่า เฮียกูเหมือนโดนต้ม บ้าจริง
อะ น่าจะเป็นงั้นพี่ 555
โอ้ย200น่าจะให้ทำงานอื่นได้อีกนะรู้สึก เก็บกวาดขยะได้มั้ง ไม่ค่อยคุ้นชินเลยว่ะมีคนเดินด้วยตลอดเวลาเนี่ย โอ้โห ไอ้เช็ดแครก ไอ้เช็ดแครก เมียบอกมึง job done today นะ Come on มึงมาทำอ๋อ
เราต้องจ้างคนปลูก
โอเค โอเคผมใส่ก็นั่นแหละ 200 ดอลนะเนี่ยเฮีย 7,500ไอ้ 7,000 7,500 7,200 7,300อ่ะ เฮียไม่รวยได้ไงวะทำงานวันเดียวได้ขนาดนี้ เฮียนี่มันอาชีพสร้างงานชัดๆว่าเอ้ย <laughs> บ้าจริง
ต้องลอง 55
เฮ้ยอะไรของกูเนี่ยกูต้องไปซื้อของไหมเนี่ยไป ของเขิงนี่แทบจะ ลุงผมต้องการ
ผสมสูตรหัวโล้นให้ดูหน่อยครับ
สูตรหัวโล้นเหรอผมมีอยู่อ่ะ แป๊บนะ Mixing Station OG อีกแล้วหา OG กันอีกแล้วหากันให้ควักรุ่นนี้
สูตรตัวดำละครับ พี่ 555
ยังเลยยังเลย เฮ้ย เม็ดหมดนะเนี่ย OG มีอยู่ปะวะ OG อยู่กับตัวปะวะเดี๋ยว OG อยู่กับตัวหรือเปล่าครับ ทำงานแค่นี้เฮีย200 OG มีแต่โซดีเซลว่ะ OG OG คุชโอเค
มันมีกฎพังมีมาพบได้
มันมีกดเพิ่มไปหยิบมาแพ็คได้ ผสมอ๋อเหรอ ผมขอเพิ่ม40 schdule แป๊บนะ คุช
พี่ครับ มันมีต้มใบไหมครับ
ไม่น่าจะนะ แค่นี้ก็หนักแล้วน้องชาย โอ้โหบานาน่าแน่นอนโดนบานาน่าคำมาสิ โดนบานาน่าคำมาสิ
พี่ดูดให้ดูหน่อยครับ
ผมจะซื้อถุงไปลอง แพ็คที่ไอ้เครื่องใหม่ อันนี้คือยังไง โอ้ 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 กูไม่ต้องเสีย200ก็ได้ป่าวะ กูไม่ต้องจ้างนั่นก็ได้ป่าวะ ไวกว่านะ <laughs> กูว่ากูไวมากเลยนะ ไอ้เหี้ย200เลยนะเว้ยไอ้นี่แม่งแบบปุ๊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 บเลยอ่ะ มา wash
ดีครับ
สวัสดีครับ เชี่ยถึงขั้น wanted เลยเหรอวะ ถึงขั้น wanted เลยเหรอวะ เฮีย โอ้โห เฮียถึงขั้น wanted เลยเหรอวะ แค่กูจะมาซื้อน้ำยาบ้วนปาก เฮีย น้ำยาบ้วนปากทำให้กูโดนจับขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้ my god เชี่ย แค่คุณจะซื้อน้ำยาบ้วนปากเนี่ยนะ โอ้มันรุนแรงขนาดนี้เหรอวะกฎหมายบ้านเมือง โอ้ ยาบ้วนปากครับ ขอมาวัช30 อันไปเลย ขอบคุณนะครับขอบคุณดอกไม้นะครับ ผมกำลังคิดว่า ผมว่าผมไม่ต้องจ้างไอ้ลุงนั่นก็ได้นะ Suspend นี่ไง use your hand grow tree above the pot ก็คือทำอันนี้ก็ไม่ต้องใช้นั่นใช่ไหม Halo Simple Halo Green Light must place on suspension rack ก็คือจะทำออกมาเป็นแนวฟาร์มถ้าอย่างนั้นน่ะ ผมขอลองอันหนึ่งนะ Sprinkler Dead Drop ได้แล้ว3อัน Acid เฮียนี่ อย่างเงี้ยมันดูแบบค่อนข้างที่จะแบบ เยี่ยม เยี่ยม ประมาณนี้ Set up โอ้ยโอเค ผมว่า Set up มันโอเคมากแล้วตอนนี้ ผมอยากรู้ว่า Granddaddy โป๊ะ Granddaddy มันจะเป็นยังไงนะ
schdule ในตรีม 400 บาท
ใช่ครับ ใน Steam ส่วน400ไป กินแคลกกับ ไวอากรา อดทนเลยลองดิ โอ้ Energizing LA Fruit Tropical Thunder อย่างนั้นเหรอ เทสเส ไหนเทสเส
ไวอากรายาชูดู 55
โอ้ <laughs> โอ้ย ไหวมันรีบร้อนวิ่ง <laughs> รีบเร็ว แรง ไป ในสเก็ตบอร์ดไม่วันเหนื่อย เย้ <laughs> พี่ พาราเม็ด <laughs> <laughs> เฮียกู จะเกินไป ไหน test ซิกับพาราน่ะพาราเซตามอล Dark Bud Dark Bud อย่างนั้นเหรอ Paranoia Sneaky Paranoia โอ้ยซึมเศร้าเลยว่ะ
ลองครับ
เงียบ ทุกอย่างไม่เงียบลง โอ้ยเฮียเศร้าอ่ะ ตัวนี้ไม่น่าขาย โอ้ตัวนี้ไม่ดีอ่ะ ผมไม่ชอบอ่ะ โอ้ตาย ดูดิ ดู โอ้หมองมนว่ะ ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ thought provoking กระตุ้นความคิดอย่างนั้นเหรอ ผมพลาดมาไม่ได้ซื้อหรอกเลยขายอยากเล่น เอ้ย เกมดี400ยังคุ้มครับ โอ้ บางทีคนเราก็คิดมากจนหัวมันโตขึ้นไง สมองมันก็จะโตขึ้นตามดีเหมือนกันก็ดีนะ พี่ชอบนะ เอาล่ะ เริ่ม โดนัทดอกม่วง เฮ้ย มันผสมได้2รอบเหรอ อันนี้พี่เพิ่งรู้จริงๆนะ Calorie dense เฮีย โหมัน โอ้โห ถ้าอย่างนั้นมัน เชีย โอ้คุณผู้ชมไม่งั้นแม่งสูตรแม่งมีเยอะเพียบเลย Explosive เหรอ ตัวระเบิดอย่างนั้นเหรอ OG Monkey Let's taste the shit Explode the shit อ้าว อ้าว ตายเลยเหรอ?